ก็สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับสมาร์ทโฟนจากแบรนด์ realme ครับนั่นก็คือเจ้า realme 10Pro5G นั่นเองครับเป็นสมาร์ทโฟนที่เปิดตัวแล้วก็วางจำหน่ายมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าตัวผมเองเพิ่งมีโอกาสได้เครื่องมาในคลิปนี้ก็อยากจะนำเข้ามาลองเล่นเกมลอง test เกม patch ล่าสุดให้ทุกคนดูกันนะครับเรามาดูกันว่าเล่นเกมณปัจจุบันเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเนาะเพราะว่าเขาเป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าราคาค่าตัวเนี่ยลดลงมาเยอะเลยเนาะตอนนี้ถ้าดูในช่องทางออนไลน์เนี่ยก็จะเหลือประมาณ 7,000 ต้นๆเองนะครับผมก็ครั้งนี้ก็จะเป็นการ test เกม ROV นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมก็จะใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตผ่านซิมนะครับเป็นโปร100 เมกไม่ลด speed ครับผมแน่นอนครับรองรับ 5G เนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับเขามาพร้อมกับหน้าจอ refresh rate สูงอยู่ที่ 120 Hz เลยนะครับก็มาตรงนี้ครับผมอัตรา refresh rate จอภาพครับผมก็จะเลือกไว้ที่สูงนะจะมี3 step ให้เลือกนะครับมีอัตโนมัติมีสูงมีมาตรฐานนะครับสูงนี่คือ 120 Hz มาตรฐานนี่คือ 60 Hz นะครับผม ก็จะเลือกไว้ประมาณนี้เลยแล้วกันนะพร้อมแล้วเราก็มาลุยกันเลยครับ ROV มาดูกันว่า feeling ในการเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างทำไมผมถึงหยิบเจ้า realme 10Pro5G มาลองรีวิวมาลอง test ให้ดูในครั้งนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งแหละตัว CPU ของเขาเนี่ยถือได้ว่าเป็นตัวที่ต้องบอกว่าดีแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะว่าเขาเป็นของ Snapdragon 695 นะครับเอาเป็นว่ามือถือที่ขายใน rate ราคาปัจจุบันเนี่ยถ้าใส่ CPU ตัวนี้มาเนี่ยก็จะขายใน rate ราคาหมื่นกว่าเลยนะครับแต่ว่าในฝั่งของแบรนด์ realme เองนั่นก็คือเจ้า realme 10Pro5G เนี่ยก็โอ้โหซื้อในราคา 7,000 ต้นๆแล้วเป็นสมาร์ทโฟนตัวที่แบบเคยขายแพงเนาะแล้วตอนนี้เนี่ยมีราคาลดลงมานะครับผมก็เชื่อแล้วครับว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ ทุกคนเนี่ยให้ความสนใจเนาะเพราะว่าในเรื่องตัวราคาเองนะครับในเรื่องตัวสเปคเองเนี่ยเขาลดลงมาแบบพอสมควรเลยนะครับตัว CPU แรงครับเข้าเกมมาได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้า realme 10 Pro นะครับจุดเด่นของเขาอย่างหนึ่งเลยก็คือในเรื่องตัวขอบจอเนี่ยเขาแบบทำออกมาบางมากเลยเนาะก็ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยหยิบจับแบบง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าตัวเครื่องก็เล็กลงแต่ว่าได้ไซส์หน้าจอที่ใหญ่นะครับบางอยู่ที่1มิลลิเมตรเองครับผม Snapdragon 695 5G ครับก็ตั้งค่ากราฟิกนะครับภาพ HD เปิดสูงมากได้การแสดงผลก็ยังดันไปสูงมากไม่ได้นะครับดันได้ที่สูงเนาะแล้วก็ Particle เนี่ยผมก็จะปรับสูงมากนะครับตั้งค่าสนามรบก็เปิดได้ทุกอย่างแล้วนะครับ 60 fps ก็เปิดได้ครับผม โอเคพร้อมแล้วก็มาลุยกันเลยมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง นี่ครับหน้าจอแบบขอบจอบางมากครับผมแล้วก็ตัวไซส์หน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ 6.72 นิ้วนะครับความละเอียดที่ได้มาเนี่ยโอ้เลือกตัวละครคือทันเขาอยู่แล้วครับ ไหนลองดูวิดีโอ stream ซิจะโหลดได้เร็วแค่ไหน โอเคครับผมใช้ได้ครับใช้ได้ ปิ้ง โหสวยมากครับสวยมาก จอก็แน่นอนครับ touch ดีอยู่แล้วเนาะลื่นไหล smooth อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า ตัวจอ refresh rate สูงนะครับ 120 Hz ขอบจอบางครับไซส์หน้าจอก็ใหญ่ครับ 6.72 นิ้วก็ดูคอนเทนต์เล่นเกมได้เต็มที่เต็มอรรถรสอยู่แล้วนะครับผม CPU ตัวแรงครับ Snapdragon 695 5G ครับผม แรมเนี่ยมาพร้อมกับ Ram 8 GB นะครับ บวก Ram เพิ่มได้อีก8 GB หน่วยความจำรอมให้มาที่ 256 GB นะครับ แล้วก็กล้องหน้าเป็นกล้องหน้าเจาะรูอยู่ตรงนี้ตำแหน่งที่ผมชอบแล้วล่ะ นั่นก็คือเนี่ยครับตำแหน่งตรงนี้เนาะความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านนะครับ กล้องหลังจะเป็นกล้องหลังคู่ มีความละเอียดหลักอยู่ที่ 108 ล้านเมกะพิกเซลเลยนะครับ ถือว่าเยอะมากๆเลย แบตเตอรี่ก็ความจุมาตรฐานครับ 5,000 มิลลิแอมมาพร้อมกับชาร์จเร็ว 33 วัตต์ SuperVOOC ครับ ลำโพงเป็นลำโพงคู่นะ เสียงรายละเอียดครบดังกระหึ่มครับ รองรับ 5G นะครับผม ก็ถือได้ว่าสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคา 7,000 ต้นๆ ที่โอ้โห น่าสนใจจริงๆครับ ใครที่มีงบประมาณนี้เนี่ย ลองพิจารณาดูนะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นรุ่นที่เปิดตัวมาได้สักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าสเปคการใช้งานต่างๆ ก็ยังครบและก็ยังใช้ได้ครับสำหรับเจ้า realme 10Pro5G เครื่องนี้ครับ ครับสวยใสเนาะตัวจอของเขานะครับผม ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำตัว Realme C55 ไปนะครับ ตัวนั้นก็มีการแบบลดราคาลงมาเยอะพอสมควรเหมือนกันเนาะตัว RAM 6 ROM 128 เนี่ยเหลือไม่ถึง 5,000 บาทครับ ใครที่สนใจนะ ใครที่หาสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคานี้อยู่ก็ไปลองจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ โอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัว frame rate ของเขานะครับ อารมณ์ frame rate เนี่ยผมว่าน่าจะ นิ่งๆนะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องมารอลุ้นแล้วกันว่า ช่วงนี้เนี่ยตัวสัญญาณเน็ต 5G ของผมจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเล่นประมาณ3 ทุ่มนะครับ ซึ่งช่วงเวลา3 ทุ่มถึง4 ทุ่ม5 ทุ่มประมาณนี้เน็ตในพื้นที่ที่ผมอยู่นะครับ คือแบบ อยากจะบอกเลยนะว่าแบบ ไม่เสถียรเลยนะครับ แต่ว่าต้องมาดูกันครับ ผมก็ได้ลองเล่นรู้สึกว่าเขาน่าจะปรับปรุงให้มันแบบไอ้นี่ขึ้นแล้วนะ แต่ก็ต้องมาดูกันครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็ยังเขียวอยู่นะครับ frame rate ก็จะอยู่ประมาณ 59 60 เนาะ ตัวนี้ผมได้ลอง test ลองเล่นแล้วนะสำหรับตัว Snapdragon 695 เนี่ย ก็คือเป็น CPU ตัวหนึ่งที่อยู่ในหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์เหมือนกัน แต่ละรุ่นแต่ละแบรนด์ก็ผมว่าเขาทำออกมาได้ดีเลยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ยังเขียวยังนิ่งอยู่นะ ในช่วงที่เราฟาร์ม เอาเป็นว่าในช่วงที่เราฟาร์มเนี่ยคือ ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ โอ้ยเดี๋ยวเพื่อนด่าเอานะ ไม่ไปช่วยเพื่อน <laughs> โอเคโอเคครับผมนี่คือในช่วงที่เราฟาร์มนะครับประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปปั๊มเวลต่อกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะตัดกลับมาในช่วงที่ชุลมุนอีกทีหนึ่งนะครับผมตอนนี้ผมก็เล่นมาได้ประมาณ8นาทีจะ9นาทีแล้วนะครับก็ feeling ในการเล่นโดยรวมถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับตัวเกม ROV เนี่ยคือเล่นได้ดีนะครับผม frame rate 59 60 ครับประมาณนี้เนาะสำหรับในเรื่องตัว frame rate ของเขานะครับ feeling ในการ touch ดีลำโพงกระหึ่มดีครับจอสวยใสดีเล่นเกม ROV ทำออกมาได้โอเคมากครับความร้อนคุมได้ดีจัดการได้ดีอยู่แล้วนะครับในเรื่องความร้อนของเขาเพราะว่าตัวนี้เนี่ยตัว CPU เป็นชิปตัวเล็กเนาะเป็นตัวชิป6นาโนเมตรนะครับก็ประหยัดพลังงานในระดับหนึ่งความร้อนก็คุมได้ดีในระดับหนึ่งความแรงเนี่ยก็แรงใช้ได้หายห่วงครับ เนี่ยครับ frame rate นิ่งๆเลยครับภาพสวยจอ touch ดีครับผม เพื่อนไปไหนหมดละไม่มีใครมาช่วยเลยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เรียบร้อยครับผม ปล่อยเลนกลางดีกว่าเนาะเรา มา โอเคเอาป้อมดีกว่าเรา มาถอยมาถอยมา อยู่ไหนอยู่ไหนมาสิออกมาสิออกมามาไปซะ ไปซะกลับไปเฝ้าซะไอ้เรียบร้อย เฮ้ยอย่างมันครับบอกเลย โอเคเดี๋ยวเราไปดักเรามาแล้ว ปิดจ็อบดีกว่าเนาะ อุ้ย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  นิดเดียวนั่นน่ะนิดเดียวนั่นน่ะ เดินเข้าไปเร็วๆเดินเข้าไป เดินเข้าไปลูกพ่อเดินเข้าไป ฮึบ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 เข้าไป โอ้ยถอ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 ย โอ้โหถอยไม่ได้เลยครับเดี๋ยวขอไป เอา บัฟก่อนแล้วกัน โอเคโอเค ไปเพื่อนดันเข้าไปแล้วมั้งปิดจ็อบเลยดีกว่าเนาะ ตึงดึงตึงดึงเรียบร้อยครับผมก็โอ้โหเล่นได้สนุกมากครับสำหรับเจ้า realme 10Pro5G TestGame ROV นะครับ CPU เป็นตัวแรงครับอย่างที่ผมพูดไปแหละเป็นมือถือที่ขายในเรทราคาหมื่นต้นๆนะครับที่จะได้ CPU ตัวนี้เนาะ Snapdragon 695 นะครับดังนั้นผมว่าน่าสนใจมากๆเลยนะในเรทราคาแบบ 7,000 ต้นๆเนี่ยสำหรับเจ้า realme 10Pro5G เครื่องนี้ครับได้ 5G ได้แรมเยอะได้หน่วยความจำเยอะได้ขอบจอบางครับได้ CPU แรงครับผมรุ่นนี้น่าสนใจมากๆครับก็โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ